โอ้ดำเลยบ่ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูที่เทโหดๆครับ สองทีมงาน ทีมงานณรงค์กับ ทีมงานเจนุชครับโรงงานห้าไร่ยังไม่เสร็จครับเป็นเดือนเลย อันนี้ก็ถมชั้นสุดท้ายแล้ว โอ้เปิดข้างแล้ว คือจมแบบนี้นี่ถ้าไม่ได้เปิดข้างนี่อันตรายมากนะ เอารถแรง เสียแม็กครับ อู้อู้อู้ อู้ อู้ถอยเข้าลึกไม่ได้ครับ เฮ้ย เออ งานเหมาครับ แบกเหมือนเดิมแบกเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห โอ้ โชว์ควันนิดหน่อย เออ เอายังไงป่าออส ขึ้นได้ไหมป่าออส ดินลงหมดแล้วครับ โอ้ร้อนจัด เดี๋ยวหน้ามา ยกน้ำก่อน ดำดำดำ เบาเบาเบา เอาเดินหน้าช่วยเดินหน้าช่วยเดินหน้าช่วย อ่า สวย นี่ทีเด็ดป่าออสครับยางเก้าอยู่คันเดียว ยางใหญ่อยู่คันเดียวครับ ดูเดินหอบ อากาศร้อนมากครับ พอดีเลยถ้า ฝนไม่ตกนี่สองวันก็เรียบร้อยครับเสร็จ ขึ้นชั้นสุดท้ายแล้วชั้นแรกเต็มหมดเรียบร้อยแล้ว ชั้นสุดท้ายเหลือประมาณ น่าจะ เกือบเกือบพันเที่ยวครับ เกือบเกือบพันเที่ยวรถดำก็วันนี้น่าจะยี่สิบคันได้ครับ รถเยอะจัด ยี่สิบคันได้อะ อันนี้อยู่ที่เทก็สิบคันแล้วอยู่ที่บอก็สิบสิบกว่า ยี่สิบกว่าคันได้ มาเยอะครับหน้าฝนรถมารวมกันอยู่นี่หมดเลยอะ แค่นี้จิบจิบครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูหมอบูนครับ มาดูคุณหมอกันหน่อย จมทุกรอบครับ อือ หนืดจัดเลยด้านล่างเป็นน้ำทางนั้นครับ ก่อนที่จะเทตรงนี้ตรงนี้มีน้ำนะ ฝนตกลงมาท่วมเลย เอาถอยนี่บ่ ระวังครับระวังครับ โอ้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  เออพ่อพ่อ พลังเจ็ด อี ครับ อู้ ทางอันตรายนะถ้าเอียงนี่ โอ้ดินดาดล้วนๆเลย ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับพีที โอ้ฝั่งนี้ก็จมละ อู้ อู้อู้ดูครับยังหนืดเลย โอ้เขาลึกอะ โอ้ครึมมาแล้วครับ โอ้ไม่ใช่จะฝนจะตกอีกบ่เนี่ย รถคันนี้เมื่อเดือนที่แล้วก็ล้มครับ พอดีจมแล้วก็ยกดำครับล้ม ขาตะกแตน ขาตะกแตนน่าจะบิดครับแต่ไม่ได้พังอะไรมากนะแล้วก็ประตู ประตูประตูบิด คนขับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ นี่ โอ้ครึมมาแล้ว อากาศร้อนมากครับ ยาวมา อย่าเข้าลึกเด้อลูกพี่ อันตรายนะ อู้หูหูจมไปละ ไม่เอียงยกได้ เมื่อรอบที่แล้วล้มน่าจะล้มฝั่งขวาครับ ล้มไปฝั่งขวา เลยยกเลยยกเลย พอดีมีประสบการณ์รถล้มก็คนขับก็ยังกล้าๆกลัวๆครับ <laughs> เดินหน้าเลย อู้หู อู้ ชัดต่ำหรือเปล่า อู้เออ โอ้ ด้านล่างน้ำทั้งนั้นเลยอ่ะดินด้านล่างคือเป็นดินสมองเลย เอา หมดไหม อ๋อ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ลงเลย โอ้สายลั่นมาแล้ว สายแปรดครับ เอาถอยเขานี่ป่ะ อู้อู้เอาละเอาละ โอ้ โหสะเทือนอ่ะ เอา โอ้ โห เข้าลึกไม่ได้ครับอันตราย ดำตรงนี้เลยรถ รถเกรดเราก็มีสองคันละ อู้ดินก้อนเบลอเลยครับ มีน้ำด้วย เราใจเราใจ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ลงไปนู่นแล้วนู่น <laughs> โอ้โห โอ้ใส่บังฝุ่นมาใหม่ครับ ใส่บังฝุ่นแต่ถอดกันชนออกนี่สูตรไหนนี่โอ้ เสียป๊อกครับ รถขายก๋วยเตี๋ยว ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ รอบนี้จะจมไหมจมมาทั้งวันแล้ว สายสุดสายสุด เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว <laughs> ยกเลยครับยกเลยอ่านว่าอะไรนี่ ทีมอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> อ๋อเดินหน้าไป อู้ ขึ้นไหม ดินดาดล้วนๆเลย รอบนี้ไม่จมครับ นี่ทีเด็ด